สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ กับ1 Big Wing Chiangmai ครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Goldwing ปี 2021 ครับ และวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ของเจ้า Goldwing กันนะครับ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวติดตามชมกันเลยฮะ ครับอันดับแรกเลยนะฮะของที่จะต้องเตรียมนะครับสิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือโทรศัพท์ iPhone นะครับสายชาร์จโทรศัพท์นะครับที่เป็น USB นะฮะแล้วก็ Bluetooth นะครับจะเป็น Bluetooth ที่ติดหมวกกันน็อกก็ได้นะครับหรือเป็น Bluetooth หูฟัง Bluetooth ทั่วไปก็ได้นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเปิดสวิตช์ของรถก่อนนะครับผม พอเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับหน้าจอแสดงผลลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราก็จะกด Enter 1 ครั้งนะครับเพื่อเข้าไปที่หน้าจอหลักครับผม นะครับหน้าจอหลักก็จะขึ้นวิทยุแบบนี้ขึ้นมานะครับเรากดปุ่ม Home นะครับกดปุ่ม Home ตัวนี้นะฮะเพื่อเข้าไปที่หน้าจอการ setting ต่างๆอันดับแรกก่อนที่เราจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay เนี่ยนะครับเราควรที่จะเชื่อมต่อ หูฟังบลูทูธก่อนนะครับโดยการที่เราไปที่คำว่า Audio Setting ฮะ ตัวนี้เลยครับ แล้วก็กด Enter เข้าไปครับ นะฮะแล้วเลื่อนลงมาที่คำว่า Bluetooth Setting ครับ กด Enter ครับ นี่ฮะมันจะมี Bluetooth ของตัวรถเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับหูฟังได้อยู่2ชุดนะครับซึ่งหูฟังชุดแรกก็จะเป็นหูฟังของผู้ขับขี่ซึ่งเป็นไรเดอร์นะครับและหูฟังอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นของ Passenger ก็คือผู้ซ้อนนั่นเองเราจะเชื่อมต่อหูฟังของผู้ขับขี่ก่อนครับ เปิดเข้าไปแล้ว Enter เพื่อเปิดบลูทูธนะครับหลังจากนั้นเรามาเปิดบลูทูธของ หมวกกันน็อกนะครับหรือหูฟังบลูทูธกันฮะ หลังจากที่เราเปิดหูฟังบลูทูธแล้วนะครับเรากลับไปที่หน้าจอเลยครับผมครับเราก็มาทำการเชื่อมต่อนะครับโดยการเลือกไปที่บรรทัดที่2นะครับและกด Enter เข้าไปครับแล้วรอดูฮะว่าตัวบลูทูธเนี่ยจะจับคู่กับบลูทูธหูฟังของที่เตรียมไว้นะครับนี่ฮะหลังจากเราเจอแล้วเนี่ยครับหูฟังบลูทูธนะครับที่ผมเตรียมไว้เนี่ยชื่อบลูทูธเป็นชื่อนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเพื่อเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธเข้ากับตัวรถเลยครับผม หลังจากที่เราเชื่อมต่อสำเร็จแล้วจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ device successful pair นะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยตัวรถได้ถูกเชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธเรียบร้อยแล้วเราก็กดตกลงเลยครับหลังจากนั้นเราก็จะไปเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับตัวรถกันฮะ วิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับตัวรถนะครับ อันดับแรกเราต้องเปิด Top Box ขึ้นมาครับ กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ฮะเราก็จะมีตัวนี้เลยนะครับที่เป็นช่อง USB นะครับ เราเอาสายชาร์จของเราเนี่ยนะครับสายชาร์จ iPhone ของเราเนี่ยเสียบ USB เข้าไปเลยครับ ครับ แล้วเราก็นำสายชาร์จเสียบเข้ากับโทรศัพท์ครับ แล้วอย่าลืมฮะที่สำคัญคือเราต้องปลดล็อกโทรศัพท์ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเสียบไปแล้วมันจะขึ้นเตือนในลักษณะนี้ฮะให้เราเชื่อมต่อ Apple CarPlay ใช่ไหมเรากด ตกลงครับ แล้วตอนนี้เนี่ย หน้าจอของตัวรถจะแสดงผลลักษณะนี้ครับ หน้าจอของตัวรถจะแสดงผลลักษณะนี้นะครับเราเลื่อนไปเราสามารถเชื่อมต่อครั้งเดียวก็ได้นะครับหรือเชื่อมต่อตลอดไปนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะสาธิตให้ดูในการเชื่อมต่อครั้งเดียวเนาะซึ่งหมายความว่าถ้าเราเลือกการเชื่อมต่อครั้งเดียวเนี่ยในครั้งต่อไปเราต้องมากดในลักษณะนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราเลือกในคำสั่งที่ว่าเชื่อมต่อตลอดไปก็คือหมายความว่าเราจะทุกครั้งที่เราเสียบโทรศัพท์เข้ามาปุ๊บ Apple CarPlay จะทำการเชื่อมต่อให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับตัวนี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อครั้งเดียวก่อนเนาะ ป้ายหน้าจอก็จะขึ้นลักษณะนี้ขึ้นมาครับนี่คือการเชื่อมต่อ Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะครับคือโทรศัพท์ของเราเมนูต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถจะมาโผล่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับแอปพลิเคชันฟังเพลงโทรศัพท์นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันที่เป็น Messenger ต่างๆนะครับก็จะสามารถเข้ามากดดูในนี้ได้และยังสามารถใช้คำสั่งเสียงของ Siri ในการที่จะโทรนะครับหรือการที่จะ เข้าไปที่ LINE หรือคุย LINE ต่างๆได้แต่เราไม่สามารถเข้าไปพิมพ์ได้นะฮะเราจะใช้เป็นคำสั่งเสียงเอาเท่านั้นนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะตัวนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างครับเราจะใช้ Google Map ละกันนะครับเราลูกค้าเอาแล้วแต่ที่ถนัดเลยนะครับบางคนถนัดที่จะใช้ แอปพลิเคชันที่เป็น Maps ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของ Apple อยู่แล้วหรือบางท่าน ถนัดที่จะใช้เป็น Google Map มากกว่านะครับแต่นี่ผมจะสาธิตแบบ Google Map ให้ดูแล้วกันนะครับ เราสามารถเข้าไป Search สถานที่ต่างๆนะครับโดยการกดเข้าไปที่ Search เนี่ยแล้วเราสามารถพูดเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีเมนูฟังก์ชันที่เป็น เขาเรียกว่า ประวัตินะครับที่เราเคย search นะครับหรือว่าบ้านที่เรา setting ไว้ที่ทำงานต่างๆคือถ้าเราเซตไว้ใน iPhone ของเราแล้วเนี่ยมันก็จะถูกผูกกับตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับหรือนะครับถ้าในลักษณะของการเราจอดรถอยู่นะครับเราก็สามารถทำเป็นแป้นพิมพ์ได้ด้วยนะครับ นี่ครับเลื่อนมาที่ตัวแป้นพิมพ์ตรงนี้กด Enter เข้าไปนะครับก็จะมีลักษณะของแป้นพิมพ์โผล่ขึ้นมาเราก็สามารถ search สถานที่ตาม keyword ที่เราพิมพ์ลงไปได้แล้วกันนะครับผมตัวนี้ หรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันที่ใช้ฟังเพลงนะครับ เราก็จะสามารถใช้แอปพลิเคชันที่ใช้ฟังเพลงได้นะครับ ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะฮะ ตัวนี้นะครับ เจ้า Honda Goldwing ปี 2021 นี้นะครับ นอกจากที่จะมีช่อง USB อยู่ที่ Top Box แล้วเนี่ย เรายังมีช่อง USB อีก1 Channel นะครับ ที่อยู่ในกระเป๋าข้างด้านซ้ายนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ช่อง USB ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ชาร์จโทรศัพท์หรือเชื่อมต่อ iPod ได้นะครับ เพื่อเปิดฟังเพลงนะครับ แต่ไม่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นั้นต้องใช้ช่อง USB ของ Top Box เท่านั้นฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ วิธีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay เข้ากับ Goldwing ปี 2021 ครับ คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันตัวไหนนะครับ หรือรถโมเดลไหน ไว้ติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ